สวัสดีครับมาวันนี้ก็ได้มาพบมาเจอกันแล้วนะครับนะกับ
สวัสดีครับ
ผมนักข่าวสลัมนะครับผมบิ๊กครับ
ผมยาวครับ
ครับ วันนี้ผมก็อยากเชิญพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆนะครับนะและเด็กๆและเยาวชนทุกคนนะครับนะผู้รักษาหลักศาสนาหลักพระมหากษัตริย์นะครับผมวันอาทิตย์ที่16 สิงหาคม 2563 นี้นะครับนะเชิญครับยาว
ก็เรียนเชิญพสกนิกร ชาวไทย ผู้ที่รักชาติทุกๆท่าน
ใช่ครับ
ออกกันมารวมปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง
ครับ ครับผม
ของปวงชนชาวไทยทั้งแผ่นดินครับ
ครับนั่นเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้พี่น้องนะมีคนบางกลุ่มนั่นพี่น้อง ชายกริยาก้าวราวจับจวงสถาบันเราเลือกเกินนี่พี่น้องซึ่งผมในนามของคนไทยเนี่ยผมยอมไม่ได้ผมก็อยากให้พี่น้องที่ผมมาพูดนะผมอยากให้พี่น้องได้มากันนะครับนะวันอาทิตย์ที่16เนี่ยมากันตามพี่น้องผมคนหนึ่งผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะครับนะที่ให้คนบางกลุ่มมาชายกริยาก้าวราวจับจ้วงต่อสถาบันไทยเรา
ถูกครับ
ผมทนไม่ได้พี่น้อง เอาต่อยาว
ย้ำนะครับนะก็อยากให้ออกกันมามากๆนะครับนะวันที่16สิงหาคม2563นี้เวลา5 โมงเย็นเจอกันที่สวนศรีธรรมโศกหรือว่าเรือนจำเก่านี่แหละครับนะ
แล้วก็ คว้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมได้รู้กันทั่วๆพี่น้องได้มากันเยอะๆนะครับนะก็ผมก็ฝากเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชมากันตามพี่น้องที่สวนศรีธรรมโศกนะครับผมนะครับผมมากันที่สวนศรีธรรมโศกนะครับนะ
อย่าลืมนะ
สนามนาเมืองพี่น้องก็ผมก็ขอฝากข้าวสลัมไว้กันนะครับผมก็ฝากข้าวสลัมไว้กันนะครับผมบิ๊กครับ
ผมยาวครับ
ผมขอจบข้าวเพียงเท่านี้ครับฝากข้าวสลัมไว้กันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ฟัน